องครับ ถูกมาพร้อมนะครับมาออกแล้ว ขณะนี้ เอสเธอร์เป็นตัวนำ บาริต้าเป็นตัวที่สองคน ทันเดอร์วอลลุ่มที่สาม ถัดไปเป็นวัชราทรัพย์ และ บิ๊กโบนัส ที่โค้งไป ก็เอสเธอร์เป็นตัวนำบาริต้าเป็นตัวที่สองทันเดอร์วอลลุ่มที่สาม วัชราทรัพย์ที่สี่ ถัดไปเป็นบิ๊กโบนัส และ หนุ่มแดงเดโก้ ที่โค้งป้ายเจ็ด เอสเธอร์เป็นตัวนำทันเดอร์วอลลุ่มที่สองบิ๊กโบนัสที่สาม ถัดไปเป็นหนุ่มแดงวัชราทรัพย์ ถัดไปเป็นดีเอโก้ ที่ไปหกจะออกทางตรง เอสเธอร์จะเป็นตัวนำ บิ๊กโบนัสเริ่มในทนอกเป็นตัวที่สอง อันเดอร์วอลลุ่มที่สามดีเอโก้เริ่มในทนายขึ้นมา ขณะนี้ เอเธอร์เป็นตัวนำดีเอโก้เป็นตัวนำแล้ว ถัดไปบิ๊ก